ยิ่งช่วงนี้นะครับ อ่า แค่ชื่อนามสกุลของลุงช่างเนี่ยมันก็ ก็ต้องบอกว่านะครับ ถ้า ถ้าลุงช่างมีโอกาสได้ไปทำธุรกรรมการเงินเนาะ ถ้าไปทำธุรกรรมการเงินนะครับ ถึงไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ ถึงไม่ติดแบ็คลิสต์แต่ก็ว่าลุงช่างก็ยังมี ติดเรื่องคดีความนะครับ ก็คงจะ ทำธุรกรรมการเงินไม่ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับลุงช่างเองนะครับ คืออยากจะเป็นหนี้อ่ะนะครับ พูดง่ายๆ อยากจะเป็นหนี้ อยากจะเป็นลูกค้าของ ธนาคารนะครับ ลูกค้าของธนาคารในธนาคารหนึ่งนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เนาะ นะครับ แต่ ลูกค้าธนาคารธกส นะครับ ลุงช่างก็ยังเป็นลูกค้า อยู่นะครับ เพราะว่ายังมีหนี้ อ่า เขาเรียกว่าหนี้เสียนะ กับทาง ธนาคารธกสอยู่ นะ ประมาณ สี่แสนกว่าบาทนะครับ ก็ยัง ก็ยังเป็นลูกค้าที่จะต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกปีนะครับ แต่กู้ใหม่ไม่ได้นะครับ แต่กู้ใหม่ไม่ได้นะครับ จะไปกู้ เกี่ยวกับ โครงการนั้นโครงการนี้ก็ไม่ได้นะครับนะ ก็เป็น เรื่องน่าเศร้านะสำหรับตัวลุงช่างเองนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ทำให้เรารู้จักประหยัดเนาะ นะครับ ใช้เท่าที่มี นะครับ ไม่มีก็ไม่ใช้นะครับ ก็ว่ากันไป
เหนื่อยใจแทน
ถ้าเราเป็นคนที่ ขยันนะ เป็นคนที่ขยันทำ ทำงานต่างๆนะครับ ด้วยตัวเอง นะครับ ถ้าเราทำอยู่ทุกวันนะครับ เราจะเป็นคนที่ รักการทำงานนะครับ ขยันให้เหงื่อออกทางขุมขนนะครับ ดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจนนะครับ จนน้ำล้นออกทางตา นะครับ เราจะทำงานทุกอย่างที่เราสามารถที่จะ ลงมือทำเองได้นะครับ ทำ ในที่นี้ ไม่ใช่ว่าทำแค่คนเดียว นะครับ เราจะทำกันแบบ เป็นทีม ตั้งแต่สองคนขึ้นไป นะ สามคน สี่คน ห้าคน หรือว่าเป็นทีมใหญ่นะครับ ก็สามารถที่จะทำ งานแบบ ให้ออกมาดีนะ แล้วแต่หน้างานแต่ละหน้างานนะครับ คุณอะไรเนี่ย คุณบุญบุญนะครับ ขอบคุณนะครับ คือไม่ได้ทำอะไรหรอกนะครับ ลุงช่างก็กลัวช่องโดนปิดอีกนะครับนะ เพราะว่า กว่าจะสร้างช่องได้เนาะ ยิ่งช่วงนี้นะครับ อ่า แค่ชื่อนามสกุลของลุงช่างเนี่ยมันก็ ก็ต้องบอกว่านะครับถ้า ถ้าลุงช่างมีโอกาสได้ไปทำธุรกรรมการเงินเนาะ ถ้าไปทำธุรกรรมการเงินนะครับถึงไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับถึงไม่ติดแบ็คลิสต์แต่ก็ลุงช่างก็ยังมี ติดเรื่องคดีความนะครับก็คงจะ ทำธุรกรรมการเงินไม่ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับลุงช่างเองนะครับ คืออยากจะเป็นหนี้อ่ะนะครับพูดง่ายๆอยากจะเป็นหนี้อยากจะเป็นลูกค้าของ ธนาคารนะครับลูกค้าของธนาคารในธนาคารหนึ่งนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เนาะ นะครับ แต่ ลูกค้าธนาคารธกส นะครับลุงช่างก็ยังเป็นลูกค้า อยู่นะครับเพราะว่ายังมีหนี้ อ่า เขาเรียกว่าหนี้เสียนะกับทาง ธนาคารธกสอยู่ นะประมาณ สี่แสน กว่าบาทนะครับก็ยัง ก็ยังเป็นลูกค้าที่จะต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกปีนะครับ แต่กู้ใหม่ไม่ได้นะครับแต่กู้ใหม่ไม่ได้นะครับ จะไป กู้ เกี่ยวกับ โครงการนั้นโครงการนี้ก็ไม่ได้นะครับนะก็เป็น เรื่องน่าเศร้านะสำหรับตัวลุงช่างเองนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นการ ทำให้เรารู้จักประหยัดเนาะ นะครับใช้เท่าที่มี นะครับไม่มีก็ไม่ใช้นะครับก็ว่ากันไป <sighs> พูดไปก็ต้องถอนหายใจแหละนะครับต้องถอนหายใจ แต่พูดถึงนะครับพูดถึงก็ เอ่อ อนาคตนะ อนาคตที่เรายังมองที่เรามองไม่เห็นนะที่เรายังมาไม่ถึง นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะถ้าเป็นแบบนี้นะครับกรณีของลุงช่างเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมการเงินได้เนี่ย นะครับมันก็เป็น เรื่องที่น่าเศร้านะที่ลุงช่างพูดนี่ก็คือที่พูดย้ำๆเพราะว่า ถามว่ามันยุติธรรมไหมนะ มันก็ คงจะเป็น ระเบียบแล้วกันมองว่าเป็นระเบียบเป็นกฎระเบียบ ที่บังคับใช้เนาะสำหรับคนที่ มีเรื่องคดงคดีอะไรต่างๆเนาะ ถ้ามองไปในในแง่ดีก็ในแง่บวกมันก็เป็นเรื่องดีนะครับ หญิงตรีสวัสดีครับ คุณนรดาวสวัสดีครับคุณทองพัทยาสวัสดีคุณสุมนสวัสดีครับ นะครับ คุณออยโรถามว่า คนอื่นเป็นแบบนี้ไหม ไม่แน่ใจนะครับ ช่างไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหมือนกันเหมือนกันไหมเหมือนกันทุกคนไหม กรณีที่ แบบลุงช่างเนี่ยเนาะ เป็นบุคคลที่ ไม่เคย ต้องคดีความหรือไม่เคยมี ประวัติการติด ติดคุกติดตารางอะเนาะว่ากันตรงๆก็ นะสำหรับลุงช่างเองลุงช่างมองว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับลุงช่างนะ เพราะความจำเป็นของลุงช่างที่เคย หนึ่งละเคยเป็น ประธานรัฐวิสาหกิจเนาะอาจารย์สุดาน้ำสวัสดีครับอาจารย์สุดาน้ำนะครับ เคยเป็นประธาน วิสาหกิจชุมชนนะ เคยคิดที่จะ ทำธุรกรรมการเงินที่ ทำแบบต่อเนื่อง แบบปีต่อปีหรือว่า มีโอกาสเพิ่ม วงเงินได้เราก็จะทำเนาะเมื่อก่อนคิดนะครับว่าการลงทุนนะครับการลงทุนเนี่ย นะครับทำธุรกิจหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะวิสาหกิจหรือรัฐวิสาหกิจนะครับหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนต้องพึ่งธนาคารนะครับทุกคนต้องพึ่งพึ่งเงินในระบบ นะครับเพราะว่าจะประหยัดหนึ่งแหละจะต้องประหยัดเรื่องดอกเบี้ยเนาะ มันสามารถที่จะ อ่าเขาเรียกอะไรอะ ไกลเกลี่ยหรืออ่าเขาเรียกอะไร หนี้สินอะไรนั่นนะครับเพื่อแปลงแปลงหนี้สินอะไรพวกนี้ได้หมดถ้ามันอยู่ในระบบนะครับ แต่ถ้ามันอยู่นอกระบบนะครับมันก็ ทุกวันนี้มันก็น้อยลงอะเนาะนะครับนอกระบบนะครับมันน้อยลง อาจจะมีแต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนเนาะอาจจะมีแต่ก็ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน หรืออาจจะมีเยอะ กว่าเดิมก็ไม่รู้นะครับแต่เชื่อว่าน่าจะน้อยลงนะครับ เชื่อว่าน่าจะมีน้อยลงนะ นะครับ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ